สวัสดีครับมาพบกับช่างน้อยการาจครับพอดีเพื่อนๆเข้ามาถามเรื่อง ระบบเบรก3624ทำไมเหยียบเบรกลมหมดเร็ว ก็มาดูหม้อลมเบรกนะครับต่อละล้อ ใช้ลมเยอะนะครับ ใช้ลมเยอะ แล้วก็ ถ้าเบรกหมดเร็วไอ้ลมหมดเร็ว สาเหตุหลักๆคือเบรกห่างนะครับ ให้ตั้งเบรก ให้ตั้งเบรก ให้ตั้งเบรกดู36ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็น อัตโนมัติพวก24พวก ขาไก่ หม้อลมเป็นขาไก่ ตั้งได้ ใช้ลมเยอะนะครับ เวลาเพื่อนๆลองเบรกลองรถจอดนะครับเพื่อนๆก็จะเหยียบสุด ลมก็จะกินเยอะนะครับ ต้อง ลองตอน วิ่งรถนะครับ ลองตอนวิ่งรถ เวลาใช้งานจริงเวลาเราวิ่งเราจะแตะแตะเบรกเบรกก็จะอยู่นะครับ เบรกอยู่เวลา เราใช้งานจริง เพื่อนๆบางคน เหยียบดูตอนรถจอดนะครับก็เหยียบจนสุดลมก็จะใช้เยอะ หม้อลมก็จะแบ่ง เป็นล็อกๆนะครับ ถังลม เป็นล็อกๆ ถังหนึ่งไป ฟุตเบรกถังหนึ่งไประบบเบรกหลายอย่างนะครับ คันหนึ่งใช้ลมเยอะ หม้อลมเยอะ ก็จะหมดเร็วปัญหาหลักๆคือเบรก หม้อลมเบรก ปัญหาหลักๆคือเบรกห่างอย่างรถพ่วงนี่ก็หม้อลม หางพ่วงก็หม้อลม2ชั้น ใช้ลมเยอะ ลมหมดเร็วลองตั้งเบรกดูก่อนครับ แล้วก็ลองวิ่งดู เราอย่าไปใช้ ตอนรถจอดแล้วเราเหยียบสุด ใช้ลมเยอะครับ เวลาเราเหยียบสุดใช้ลมเยอะลมก็จะ ลดลงหลายปอนด์ ถ้าเราเหยียบสุดเวลาวิ่งใช้งานจริง หัวขมำแน่ครับ ลองตั้งเบรกดูอย่างพ่วงก็ตั้งขาไก่ ช่างน้อยก็สอนตั้ง ลงไว้ใน YouTube แล้วครับ ถ้า36ก็ ถอดแผงบังฝุ่นถ้า อัตโนมัติ ก็ ถ้ามัน กินผ้าเบรกกินไม่เท่ากันก็ถอดแผงบังฝุ่นตั้งได้ ตั้งให้กินผ้าเบรกเท่ากันงัดเอา ช่างน้อยก็ลงไว้ใน YouTube แล้วครับไปดูได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างน้อยการาจนะครับ สวัสดีครับ